สวัสดีนะครับคุยกันคืนวันหยุดนะฮะวันนี้คืนวันหยุดของวันหยุดจริงๆนะหยุด3วันนะฮะบางคนก็ไปเที่ยวแล้วนะครับแล้วก็เอาไว้วันอังคารค่อยมาทำงานนะฮะแล้วค่อยฟังบางคนเขา ฟังคลิปนะฮะจากที่ทำงานก็มีนะครับแปลว่าถ้าช่วงวันหยุดเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ฟังเขาก็จะไปฟังนู่นนะฮะหลังวัน เลิกหยุดแล้วนะครับประมาณนี้ครับ แล้วก็ในช่วงนี้สังเกตไหมเพื่อนๆว่า อะไรเก่าๆอะไรโบราณโบราณนะฮะที่เราเคยคุยกันนะฮะใครที่ฟังคลิปผมจะพูดบ่อยว่าช่วงนี้นะตั้งแต่ 4-5 เดือนที่ผ่านมานะอะไรที่มันเก่าๆอะไรที่มันโบราณโบราณนะฮะ มันจะบูมนะ อย่างที่เราคุยกันนะในนัดกันรายวันนะฮะว่าทั้งหนังละครนะฮะช่วงที่ผ่านมาก็มีละครนะครับที่ดังเนี่ยอย่างล่าสุดนี่ก็พรหมลิขิตใช่ไหมฮะ แล้วก็มีเรื่องของมนต์รักนักพากย์นะฮะนี่ก็แบบเมื่อสัปดาห์ก่อนเรียกว่าตามมาติดๆนะฮะของเก่าๆของโบราณนะฮะเนี่ยก็เริ่มบูมแล้วก็ดังนะฮะแล้วคอนเสิร์ตเก่าๆนะฮะทั้งแกรมมี่ทั้ง RS นะครับแล้วก็ทั้งเพลงนะฮะโอ้เยอะนะหลายอย่างครับ เสื้อผ้าก็มีนะฮะอะไรที่มันเก่าๆโบราณสถานที่นะฮะยิ่งช่วงนี้ครับเมืองเก่าๆนะฮะโอ้โหอยุธยาคนเพียบเลยนะครับก่อนไปอยุธยานะฮะ คนเยอะกว่าทุกทีนะฮะเยอะมากเลยก็ถ่ายรูปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจากนี้ไปนะฮะเดี๋ยวอยุธยาจะบุกมาอีกเพราะว่าละครนะฮะเขาลากยาวไปนะอีกเป็นเดือนๆนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ของเก่าของโบราณของเดิมๆนะฮะหรือเรื่องเก่าเรื่องราวสตอรี่เก่าๆนะฮะมันสามารถนำมาเป็นเงินนำมาขายได้นะครับนี่นะฮะลองดูนะผมว่าเพื่อนๆลอง หาวิธีหาตังค์นะฮะอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเราเนี่ยนะฮะหรือว่าบางคนอาจจะ จัดประกวดและแข่งขันอะไรก็ตามนะฮะอะไรที่เก่าๆโบราณโบราณมันก็จะโอกาสที่ชนะก็มีนะครับนี่เล่าให้ฟังเฉยๆ วันนี้ฮะอาจกลับมานะครับกะว่าจะอัดคลิปนี้นะฮะช่วงก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังพระอาทิตย์ตกดินก็มีภารกิจอื่นนะครับสุดท้ายนะฮะ มืดแล้วเนี่ยดึกแล้วนะผมก็อัดก่อนจะได้อัดอีกแล้วทุกทีเลยนะฮะมาทีไรนี่ก่อนเที่ยงคืนทุกทีนะฮะก็ประมาณนี้นะครับวันนี้นะผมเคยพูดถึงเรื่องหนึ่งนะครับคือการเหนือดวงนะฮะเพราะว่าช่วงนี้แปลกมากเลย มันเป็นสิ่งที่แปลกนะช่วงไหนที่คนมีคำถามอะไรที่แบบ เขียนถามมาโดยที่มิได้นัดหมายนะฮะ แล้วช่วงนี้พูดถึง การที่เราเหนือดวงได้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆเขียนถามเยอะมากนะฮะเรื่องเหนือดวงนะครับ จริงๆมันก็พอมีนะแต่ก่อนอื่นนะเมื่อสักครู่นี้พูดถึง หนังเรื่องพรหมลิขิตนะครับก็มีการย้อนอดีตนะฮะ เกศสุรางการะเกดนะฮะสลับไปสลับมานะฮะสนุกดีนะฮะเพื่อนๆดูไหมผมว่าก็เป็นหนังที่อิงประวัติศาสตร์นะฮะแล้วก็มีเรื่องดราม่าเรื่องอะไรก็สนุกดีนะครับมันก็มีเรื่องราวเนี่ย จริงๆนะเรื่องของการย้อนอดีตนะฮะสมัยก่อนนะครับไม่รู้เพื่อนๆสมัยวัยรุ่นนะฮะผมจำได้ว่าเคยมีเทปนะครับในโรงเรียนเนี่ยเขา เปิดฟังกันนะที่แบบคนที่เขาระลึกชาตินะฮะแล้วก็ไปเล่าว่า ไปเจอ เพื่อนที่ในนรกในสวรรค์อะไรก็เต็มหมดนะครับทำให้ฟังแล้วดูน่ากลัวนะฮะแล้วเขาก็ตายนะฮะตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมานะฮะกลับมาจากความตายนะครับ แล้วก็มาเล่าเยอะแยะนะครับก็มาเปิดในโรงเรียนนะมันก็มีเคสแปลกๆนะฮะจริงๆมันมีเคสหนึ่งนะที่สมัยก่อนเคยได้ยินนะฮะคือเป็นเด็กคนหนึ่งนะฮะอายุ7ขวบแล้วปรากฏว่า ระลึกชาติได้นะฮะแล้วก็ไปบ้านหลังหนึ่งนะฮะอีกจังหวัดหนึ่งนะผมไม่แน่ใจจังหวัดอะไรนะฮะแล้วก็ไปบอกว่าไปเจอคุณยายคนหนึ่งแล้วบอกยายคนนี้คือ เมียเขาในสมัยชาติก่อนนะฮะทุกคนเขาก็งงนะเด็ก7ขวบมาชี้คุณยายแล้วบอกเป็นเมียเขานะฮะดันบอกชื่อถูก บอกประวัติสมัยก่อนถูกบอกว่าพบเจอกันที่ไหนถูกแล้วมีเรื่องความลับส่วนตัว ในการคุยกัน2คนนะฮะ ในเรื่องใดบ้างถูกด้วยนะฮะจนกลายเป็นฮือฮาคือคุณยายท่านนี้น้ำตาไหลเลยนะ ร้องไห้ออกมากอดเด็กเลยนะฮะคือคิดถึงนะฮะเขาก็เลยเชื่อว่าระลึกชาติได้จริงนะครับเพราะว่าหลายเรื่องที่สองบ้านนี้เขาไม่รู้จักกันเลยและเด็ก7ขวบจะมามีความจำอะไรแบบละเอียดยิบย่อยนะฮะเยอะมากเลยจะมาสร้างสตอรี่อะไรที่ตรงกับเหตุการณ์จริงที่คุณยาย แกเคยมีคุณตานะฮะแล้วคุณตาเคยคุยอะไรไว้คุยเรื่องส่วนตัวอะไรไว้นะครับ ปรากฏว่าตรงเป๊ะเลยนะฮะเคยเจอกันที่ไหนแล้วก็จีบเป็นอย่างไรมันก็แปลกเนี่ยสิ่งที่แปลกๆนะครับ วกมานิดนึงครับเรื่องของการเหนือดวงนะฮะ จริงๆมันมีนะการเหนือดวงนะฮะแต่ผมก็เคยคุยให้ฟังว่ามันต้องใช้ความพยายามสูงนะฮะที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าผมเคยดูดวงเด็กจริงๆผมชอบดูดวงเด็กนะฮะผมดูดวงเด็ก มาเยอะมากเลยนะฮะแล้ว ในดวงหลายคนนะครับผมเคยเจอดวงเด็กที่โตขึ้นมาจะเป็นฆาตกรเนี่ยนะคือดวงมันชัดมากนะฮะคือเราก็เคยดูแหละดวงคนที่เป็นผู้ร้ายคนที่เคยเป็นฆาตกรเลยพวกนี้ดวงมันจะมีดาวเป็นเซตๆที่คล้ายๆกันนะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ดันไปเจอนะฮะ เราก็เลยต้อง บอกคุณพ่อคุณแม่เขานะฮะแต่คงไม่ได้บอกตรงๆว่า ดวงลูกเป็นแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวช็อก และอีกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ช็อกก็จะผมก็จะโดนชกนะฮะเพราะว่าอยู่มันบอกลูกเขามีโอกาสเป็นฆาตกรเป็นไม่ได้ถูกไหมมันยากถูกไหมฮะแต่เราก็ว่าตามศาสตร์นะฮะเพราะว่าเราดูเราก็ไม่ต้องการอิทธิฤทธิ์ไม่ต้องการปาฏิหาริย์แต่ว่าเราอยากให้ ไม่ต้องเกิดปัญหาอะไรในอนาคตแล้วก็อย่างคือถ้ามันปรับได้นะครับ จูนได้เนี่ยมันก็ทำให้เด็กเป็นคนที่ดีได้นะประมาณนี้นะครับปรากฏว่า ก็คุยแล้วบอกคุณพ่อคุณแม่เขานะฮะบอกอ้อมๆนะแล้วก็บอกให้เปลี่ยนนิสัยลูกนะฮะ ลูกเป็นคนอารมณ์ร้อนอารมณ์แรงในส่วนใหญ่แปลกนะยุคในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ผมเจอเด็กเซตคล้ายๆกันเยอะนะฮะคือเป็นคนอารมณ์ร้อนอารมณ์แรงไม่ชอบการรอคอยหงุดหงิดง่าย เหตุผลนะครับเอาเหตุผลตรรกะตัวเองเป็นหลักเนี่ยเจอเด็ก เด็กน้อยๆนะครับเยอะมากนะฮะ ปัจจุบันก็ต้องอายุ10กว่าแล้วก็อะไรพวกนี้แล้วก็บางคนก็20อะไรแบบนะฮะเพราะฉะนั้นในช่วงหลายๆ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเจอเด็กเซตคล้ายๆกันนะฮะ ก็เลย ห่วงๆเหมือนกันนะก็เลยกลายเป็นว่าเคสนี้นะฮะผมก็เลยบอกคุณพ่อคุณแม่เขานะว่า พยายามนะอย่าให้พอลูกแบบลูกอารมณ์ร้อนอารมณ์แรงอารมณ์ยังขึ้นปื๊ดเนี่ยอย่าไปปลุกเรานะฮะ คนเรานะเวลาที่เราเคยเห็นไหมฮะเด็กเวลาแบบอยากได้การ์ตูนอยากได้ของเล่นนะฮะแล้วพอพ่อแม่ไม่ให้ลงไปนอนกลิ้งแล้วก็ร้องตีพื้นตับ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 นะฮะแล้วคุณพ่อแม่ก็ปล่อยนะครับเนี่ยก็มีนะฮะปล่อยจนแบบสติน้องก็แย่แล้วนะฮะสุดท้ายอ่ะเข้ามาลุกขึ้นมานะครับฟาดไป3ทีแป๊กแป๊กแล้วก็เดินไปซื้อของให้เห็นไหมมันจะได้เงียบนะครับ ทำแบบนี้บ่อยๆนะฮะมันจะมีปัญหานะครับเขาบอกว่ามันจะมีปัญหาตอนโตคือถ้าจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องร้องนะฮะมันต้องโวยวายมันต้องสร้างปัญหาให้กับครอบครัวที่สุดแล้วถึงจะได้ของสิ่งนั้นมานะครับเนี่ยมันเป็น memory นะฮะอันนี้เอาไว้เพื่อนๆใครที่มีลูกก็เอาไปใช้ได้นะฮะแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็พอรู้แล้วว่าต้องสอนอย่างไรนะฮะเนี่ยจะบอกให้ฟังว่า ดวงแบบนี้จริงๆนะฮะ แล้วปรากฏว่าเคสนะฮะผมจะตามได้หลายเคสนะ ผมเคยเขียนหนังสือเรื่องเปลี่ยนปานนะฮะก็มีเคสหนึ่งนะครับเป็นลูกคนงานนะฮะอารมณ์คล้ายๆกันแต่นี่หนักกว่าคือเคสที่จะเล่าเนี่ยนะฮะหนักกว่าเพราะว่า แกจะอารมณ์ร้อนอารมณ์แรงนะฮะแล้วจริงๆนะพอทายปุ๊บนะฮะเขาบอกว่าลูกเขาเนี่ยเวลาโมโหนะครับ แล้วจะทำร้ายตัวเองนะฮะทำร้ายตัวเอง จนตอนหลังฮะทำร้ายคือเอามีดเอาไม้ฮะไปตีแมวนะฮะตีแมวตีหมาตอนหลังครับเอาพวก วงเวียนนะฮะวงเวียนมีมุมที่แหลมถูกไหมฮะนั่นนะอยู่ดีๆก็เอาไปกรีดหลังแมวกับหมานะฮะคือเขากลัวเลยว่าทำไมลูกเขาเป็นแบบนี้ทั้งที่เขาก็สอนนะครับในมุมที่เมตตาอะไรต่างๆนานานะฮะ แต่พอเราเห็นดวงแล้ว น่ากลัวน่ากลัวมากนะเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นแบบถ้าดูในหนังนะฮะเด็กแบบแสบๆเด็กแบบร้ายๆเด็กที่บางทีก็ทำร้ายตัวเองหรือว่าบางทีเกินเด็กนะฮะคือทำร้ายคนรอบข้างนะครับโดยที่มันเกินวัยตัวเองถูกไหมฮะนี่แบบนี้นะครับมันก็มีนะไม่ใช่ว่ามันต้องเด็กต้องใสทุกคนนะฮะมันก็จะมีอะไรที่ผิดแผกแตกต่างอยู่ที่การเลี้ยงดูด้วยนะฮะนี่นะครับ ปรากฏว่าเราก็สอนไว้เยอะมากนะฮะพูดเยอะมากเลยแล้วก็ผมก็บอกย้ำนะฮะว่า มีอะไรให้มาคุยเสมอๆเรียกว่าติดต่อมาเรื่อยๆนะฮะปรากฏว่าในช่วงจากนั้นไปอีก10 ปีนะฮะคือทยอยเจอนะฮะแต่ว่าก็คุยกันทาง โซเชียลนะฮะคือไม่ได้ให้มาเพราะว่าอยู่คนละ ที่ฮะอยู่คนละจังหวัดไม่ได้เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่า เด็กคนนี้นะฮะ ค่อยๆกล่อมเขานะฮะในการสอนทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยนะฮะกลายเป็นตอนอายุ10 กว่านะฮะ พออารมณ์เขาจะขึ้นนะฮะแล้วอยู่ๆเขาก็แบบกัดฟันกอดกระกอดนะครับแล้วก็เงียบสงบลงได้นะฮะจนเขาบอกปัจจุบันเนี้ยนะก็เป็นคนที่ใจเย็นเป็นผู้ใหญ่ก็เรียกว่าเป็น โตเกินตัวนะครับรับผิดชอบหน้าที่การงานดีนะฮะเก็บอารมณ์ดีนี่ครับผมบอกเลยว่าคนเราเนี่ยมันเหนือดวงได้นะฮะคือไปดูดวงคนนี้นะเด็กคนนี้นะไปดูดวงกี่ที่นะฮะเขาก็บอกว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนอารมณ์แรงแล้วก็มีแนวโน้มนะครับในดวงเนี้ย ที่จะเป็นคนที่ทำร้ายคนอื่นนะครับแล้วก็ติดคุกนะฮะในติดคุกนะครับดาวอังคารกับเสาร์มันดาวคู่ติดคุกแล้วก็ ในดาวคู่นี้นะครับถ้าอยู่ตำแหน่งที่ไม่ดีเนี่ยมันเป็นดวงที่ วนเวียนอยู่กับคุกนะฮะก็มีนะครับนี่ครับปรากฏว่าทายผิดหมดเลยนะฮะไปกี่ที่กี่ที่จากนั้นมานะในจังหวัดเขานะฮะก็ทายผิดเพราะว่าเขาเปลี่ยนนิสัยใจคอคนนะฮะนิสัยใจคอเด็กนี่แหละนะฮะให้ใจเย็นให้มีเมตตานะแล้วก็พยายามมีเวลาให้กับลูกนะฮะคอยจับสังเกตดีๆเลยนะฮะคือเปลี่ยนวิธีการสอนใหม่หมดเลยนะฮะให้ในมุมของความใจเย็นนะครับแล้วเขาก็ไปปรึกษานักจิตวิทยานะฮะเพราะว่าเขากลัวลูกเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าเขาก็ปรึกษาแพทย์นะครับแล้วแพทย์เขาก็แนะนำนะครับในสิ่งที่ ทำให้ใจเย็นได้ด้วยนะฮะก็เรียกว่าใช้เวลาเป็น10 ปีนะฮะ ปรากฏว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งตามวัยเขานะฮะแล้วแทบไม่มีเรื่องชกต่อยทำร้ายคือลืมไปเป็นคนละคนกับเด็กที่เคยมาดูดวงกับผมในตอนนั้นเลยนะครับ นี่ฮะเขาเรียกการเหนือดวงนะฮะเลยบอกว่าคนเราเนี่ยเหนือดวงได้นะใครที่ไปดูดวงแล้วบอกว่าดวงวันนี้ไม่รวยนะฮะมันมีนะหรือแบบไปดูดวงมาแล้วชีวิตดูเสร็จปุ๊บท้อแท้เลยนะครับเพราะว่าขยันยังไงก็ไม่รวยนะฮะมันจะมีประโยคนะครับพอได้คำประโยคนี้มาเพื่อนๆเจอแบบนี้ทำไงฮะประเภทแบบไปดูดวงแล้วก็ ดวงนี้ยังไงคุณยังไงก็ไม่รวยนะฮะ จะทำงานให้ตายไงก็ไม่รวย อยู่ไปแค่นี้แหละอย่างเงี้ยนะก็มีนะฮะเจอเนี้ยก็เขาก็เลยมาเล่าให้ฟังนะฮะอยู่ยังไงก็เป็นลูกน้องเขาตลอดกาลนะครับไม่มีสิทธิ์เป็น เจ้าของกิจการไม่มีสิทธิ์เป็นอะไรสักอย่างได้นะฮะก็อยู่เท่านี้นะครับ บางทีมันก็ทำร้ายใจคนเหมือนกันนะคือพอขยันแล้ว พอขยันเต็มที่แล้วไม่ประสบความสำเร็จนะฮะเขาก็จะมีคำพูดเนี้ยลอยเข้ามานะฮะว่าหรือดวงเรามันเป็นดวงที่ไม่ประสบความสำเร็จว่าเนี่ยมันก็จะมีอารมณ์แบบนี้ฮะ ดังนั้นเวลาไปดูดวงแล้วเจอคำพูดที่ สะกิดหรือว่าแทงใจเรานะฮะในมุมลบนะฮะว่าเราทำไม่ได้หรอกเราไม่รวยหรอกเราไม่ประสบความสำเร็จหรอกเลยฮะคุณอย่าเพิ่งรีบ จิตตกนะฮะให้รู้ว่า มันมีทางเปลี่ยนดวงชะตาได้นะฮะเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องลำบากหน่อยเมื่อสักครู่นี้เหมือนที่ผมบอกนะฮะว่าอาจจะต้องกล่อมเกลาเด็กนะฮะในเรื่องของใจในเรื่องของการกระทำเรื่องของคำพูดแล้วก็มีเวลาดูแลเขาเป็นพิเศษหน่อยนะฮะคือต้องดูแล control ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ แล้วชีวิตจะเปลี่ยนนะฮะ ก็จะเปลี่ยนหลายๆอย่างก็จะเปลี่ยนนะครับเนี่ยฮะก็เลยบอกว่าคนเรานะฮะ ถ้าไปดูดวงแล้วเขาบอกเราไม่รวยบอกเราไม่มีทางได้โตมากกว่านี้ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบเชื่อฮะ มันจะจริงไม่จริงไม่รู้แหละนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกว่า ดวงชะตาคนเรานะฮะเกิดมาเนี่ยวันเดือนปีเวลานะ มันคืออดีตของเรานะฮะถูกไหมสมมติชาติก่อนนะฮะเราเป็นคนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตลอดเวลาครับทำร้ายร่างกายคนตลอดเวลาชาตินี้นะฮะก็ป่วยไข้ไม่สบายหรือชาติก่อนนะฮะเราไปลักขโมยเขาอยู่ตลอดเวลานะฮะเจออะไรยักยอกตลอดเวลาครับ ชาตินี้นะฮะก็กลายเป็นคนที่ มีเงินเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวก็มีคนมาหลอกเดี๋ยวก็มีมิจฉาชีพเดี๋ยวก็มี call center เดี๋ยวก็ญาติพี่น้องมาเอาตังค์นะฮะแล้วก็เสียไปกับเรื่องพวกนี้ก็เยอะนะฮะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ บางทีมันคือภพชาติเดิมนะฮะทำอะไรมา ชาตินี้ มันก็เลยปรากฏในดวงวันเดือนปีเวลาคุณถึงได้ดวงแบบนี้ก็เพราะว่ามันเหมือนถูกกำหนดไว้ด้วยกรรมหรือด้วยบุญนะฮะของเดิมๆนี่แหละนะเลยมาเกิดในวันเวลาที่ทำให้ดวงเป็นแบบนี้นะครับดวงที่ต้องอารมณ์ร้อนดวงที่ต้องถูกโกงตลอดเวลาดวงที่ต้องอกหักรักคุดอยู่ตลอดเวลานะฮะมันคือกรรมเก่านะฮะแต่ว่าตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณเกิดมานะครับตั้งแต่วันที่1ที่คุณเกิดมาเลยนะฮะคุณเกิดมาปุ๊บลุงขึ้นมานะครับ คุณสร้างกรรมใหม่แล้วนะฮะนี่คือกรรมใหม่คุณนะ ถ้า เราเชื่อว่าตั้งแต่วันที่เราเกิดวันแรกจนถึงวันที่เราได้ฟังคลิปนี้นะฮะ เราเชื่อว่าเรา ทำบุญมากกว่าทำบาปเอางี้ดีกว่านะหรือว่าเราไม่ได้ทำกรรมอะไรมากมายแล้วเราก็มีเมตตาในระดับหนึ่งนะฮะหรืออย่างน้อยก็เป็นคนที่ดีในระดับหนึ่งนะฮะเราก็ต้องตอบด้วยตัวเองนะไม่ต้องอวยตัวเองแล้วก็ไม่ต้องถ่อมตัวเอง ตอบตัวเองเฉยๆว่าจริงๆแล้วถ้าชีวิตเราเนี่ย ทำดีมากกว่าทำไม่ดีนะฮะ ก็ให้รู้ไว้ว่าดวงคุณจะเปลี่ยนนะถูกไหมเหมือนกับว่าชาติก่อนนะฮะสมมติว่าชาติ ก่อนทำสิ่งไม่ดีมาชาตินี้ เราได้น้ำดำน้ำครำนะฮะก็คือเจอเรื่องร้ายๆนะฮะปริมาณหนึ่งนะฮะแต่พอชาติเนี้ยคุณทำสิ่งดีๆนะฮะหรือว่า ทำกุศลผลบุญต่อเนื่องอะไรต่อเนื่องนะฮะ เหมือนกับคุณเอาน้ำสะอาดมาเติมเติมเติมนะครับสมมติว่าคุณอายุ40นะฮะคุณก็เติมมา40ปีแล้ว คิดดูดิว่าน้ำที่มันดำน้ำที่มันสกปรกนะฮะมันจะเจือจางแค่ไหนก็แปลว่าดวงเราก็มีโอกาสขยับปรับเปลี่ยนนะฮะไปดูดวงก็บอกว่าไม่ประสบความสำเร็จมันก็ทำไปว่ามันก็ต้องมีโอกาสสำเร็จเพราะว่าถ้าเราทำดีมากกว่าไม่ดีนะครับฉะนั้นถึงบอกว่ามันคนเราเหนือดวงได้นะฮะด้วยการกระทำนี่แหละนะแล้วก็ด้วย ความคิดนะครับแล้วก็ผมก็เน้นย้ำว่าพยายามอย่าจิตตกถ้าได้ยินคำพยากรณ์อะไรที่บอกว่าเราไม่สำเร็จนะฮะ ผมเปลี่ยนชีวิต คนมาเยอะเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เล่าให้ฟังคร่าวๆเฉยๆนะฮะแล้วมันก็ทำได้นะทำได้ในระดับหนึ่งนะฮะก็แปลว่าเราก็เปลี่ยนได้นะครับ ประมาณนี้เนาะมาเล่าให้ฟังนะครับ จริงๆ กี่นาทีแล้วเนี่ย15 นาทีแล้วนะฮะพอเนาะ ดึกแล้วเดี๋ยวเริ่มง่วงแล้วคุยมานะฮะเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวนอนแล้วนะครับ ก็จะมาเจอกันนะฮะ บางสัปดาห์บางทีผมอาจจะแบบไม่ว่างนะเพราะว่านี่จริงๆวันนี้เกือบไม่ว่างนะครับมีงานอะไรประจำแล้วก็โอเคมันมีช่องว่างแวบหนึ่ง ก็เดี๋ยวมาคุยแต่ถ้าสัปดาห์ไหนไม่ว่างผมก็อาจจะเงียบๆหายไปนะก็ไม่เป็นไรนะฮะก็มาคุยทั่วไปเพื่อนๆอยากให้ผมคุยเรื่องอะไรหรือว่าอยากฟังเรื่องอะไรก็เขียนมาเล่าได้นะครับเดี๋ยวถ้ามีจังหวะเวลาจะเอาเรื่องที่เพื่อนๆอยากทราบมาคุยกันนะฮะ จะเรื่องอะไรก็ได้นะฮะเรื่องโอสัพเพละนะฮะทั่วไปนะครับ โอเคเนาะ เพื่อนๆเคยระลึกชาติไหม เคยแบบชาติที่แล้วเราเคยเป็นอะไรมาก่อนเนี่ยพอทราบไหม เราเคยเป็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บางทีมันมาในฝันก็มีนะแต่บางคนบอกว่ามันเป็นมโนหรืออุปทานแต่มันก็แปลกอย่างคือถ้าบางทีในฝันเนี่ยมันเป็น story นะฮะบางคนนี่เขามีเป็น story เลยว่าวันนี้ฝันแบบนี้แล้วพรุ่งนี้ก็ฝันต่อเนื่องแล้ววันต่อไปก็ฝันต่อเนื่องคือเหมือนดูหนังเลยนะฮะเหมือนคุณดูละคร พรหมลิขิตนะฮะ26ตอนแล้วบางคนเขามีแบบนี้นะฮะคือผ่านไปเป็น2อาทิตย์นะฮะแล้วเรื่องต่อๆชีวิตของตัวเองในชาติภพก่อนนะฮะเรียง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 แต่ละวันแบบเหมือนในหนังเป๊ะเลยก็มีครับคนเรามันก็มีแปลกๆนะฮะในเรื่องที่มันพิสูจน์ไม่ได้แต่มันก็ดันคุยแล้วก็มาเล่าให้ฟังแล้วมันก็มีอะไรที่มันสอดคล้องโดยที่ มันมีโอกาสที่เป็นความจริงก็มีนะโอเคนะฮะ ประมาณนี้เลยนะดึกละไปแล้วครับเทปนี้ยาวหน่อย ขอให้หลับฝันดีนะครับวันหยุดก็พักผ่อนนะพรุ่งนี้ก็นอนสบายๆนะครับไปแล้ว สวัสดีครับ